ท้องฟ้าที่เคยคุ้นเคยกับเมฆสีขาวและขุนเขาเขียวขจี พลันบิดเบี้ยวเป็นอุโมงค์แสงสว่างจ้า ก่อนจะพุ่งลงมายังใจกลางมหานครที่แปลกตา โงกุนผู้กล้าหาญจากดาวไซย่าปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน กลางถนนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของกรุงเทพ ดวงตากลมโตเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ ร่างกายกำยำที่เคยชินกับการต่อสู้ระดับจักรวาล ต้องยืนนิ่ง ท่ามกลางเสียงจอแจของรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และผู้คนที่เดินสวนกันไปมาอย่างไม่ขาดสาย กลิ่นหอมชวนน้ำลายสอหลายหลายชนิดลอยปะปนกันในอากาศ กลิ่นแกงเผ็ดร้อน กลิ่นไก่ย่างหอมฉุย กลิ่นมะม่วงสุกหวานฉ่ำ ทุกกลิ่นล้วนชวนให้ท้องของโงกุนร้องครวญครางอย่างรุนแรง โอ้ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วทำไมท้องฉันถึงได้หิวขนาดนี้ เขาพึมพำกับตัวเอง พลางจมูกโด่งก็ขยับฟุตฟิตไปมาอย่างรวดเร็ว เพื่อตามหาต้นตอของกลิ่นที่เย้ายวนที่สุด สายตาของเขาจับจ้องไปที่แผงลอยเล็กๆ แผงหนึ่งที่มีควันฉุยออกมาจากกระทะเหล็กขนาดใหญ่ เสียงชาของการผัดดังระงม พร้อมกับกลิ่นหอมหวานอมเปรี้ยวที่เตะจมูกอย่างจัง มันคือกลิ่นของผัดไทยที่กำลังถูกปรุงขึ้นมาใหม่ๆ ตรงหน้าแผงนั้น ชายชราคนหนึ่ง ผมสีดอกเหล่า มือข้างหนึ่งถือตะหลิวขนาดมหึมา อีกข้างตวัดเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างชำนาญ การเคลื่อนไหวของลุงคนนั้นเปี่ยมด้วยพลังและความแม่นยำ ราวกับกำลังร่ายรำการต่อสู้ชั้นสูง โงกุนสัมผัสได้ถึงออร่าบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากพลังต่อสู้ แต่มันคือพลังแห่งความหลงไหลในอาหาร เขากลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ พลางก้าวเดินตรงไปยังแผงผัดไทยด้วยความเร็วระดับแสง แต่เมื่อมาถึงเขาก็ชะงัก สายตาที่เคยจ้องแต่ศัตรูร้ายกาจบัดนี้จับจ้องไปที่จานผัดไทยสีส้มสดที่กำลังถูกวางลงตรงหน้าลูกค้าอย่างบรรจง อร่อยเหาะแน่ๆ โงกุนอุทานด้วยความตื่นเต้น ราวกับได้เจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควร ลุงสมชาย หรือที่ใครๆเรียกกันว่า ลุงสมชายผัดไทยเทพ เงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มแปลกหน้า ผู้มีทรงผมตั้งชี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร และดวงตาที่เต็มไปด้วยประกายความหิว เอาผัดไทยไหมพ่อหนุ่ม ลุงเอ่ยถามเสียงห้าว โงกุนพยักหน้ารัวๆ พร้อมกับชี้ไปที่จานผัดไทยของลูกค้าคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับ เอาแบบนี้ เขาตอบด้วยความกระตือรือร้น เพียงแค่คำแรกที่เส้นผัดไทยเข้าสู่ปาก โงกุนก็เบิกตากว้าง เส้นจานเหนียวนุ่ม คลุกเคล้ากับซอสรสนัว หอมกลิ่นกระทะไหม้ พร้อมด้วยกุ้งสดตัวโต เต้าหู้เหลืองนุ่ม โอ้ นี่มันสุดยอดไปเลย อร่อยกว่าถั่วเซียนอีก โงกุนตะโกนออกมาด้วยความซาบซึ้ง เขาไม่เคยลิ้มรสชาติที่ซับซ้อนแต่กลมกล่อมเช่นนี้มาก่อน ลุงสมชายยิ้มเล็กน้อยด้วยความภูมิใจ นี่แหละคือจิตวิญญาณของผัดไทย อาหารที่รวมห้าประสาทสัมผัสเข้าไว้ด้วยกัน ทันใดนั้นเสียงประกาศก้องก็ดังขึ้นจากเวทีชั่วคราวกลางตลาด ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเข้าร่วมศึกชิงจ้าวยุทธจักรแห่งสตรีทฟู้ดประจำปีนี้ ใครจะเป็นผู้ครอบครองตำแหน่งสุดยอดปรมาจารย์อาหารข้างทาง โงกุนหูผึ่ง ดวงตาเป็นประกายทันทีที่ได้ยินคำว่าศึกและสุดยอด ศึกเหรอ ฉันขอเข้าร่วมด้วย เขาตะโกนเสียงดัง ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้า ฟ้าใส หญิงสาวหน้าตาสะสวยในชุดเชฟทันสมัย ผู้เป็นดาวเด่นของวงการสตรีทฟู้ดเดินเชิดหน้าเข้ามา ฮึม ใครกันน่ะ มาจากไหนก็ไม่รู้ จะมาลงแข่งขันอะไรได้ง่ายๆ เธอมองโงกุนด้วยสายตาดูแคลน การทำอาหารน่ะไม่ใช่แค่ใช้พลังกล้ามเนื้อนะคุณ โงกุนเพียงแค่ยิ้มตอบด้วยความบริสุทธิ์ใจ ฉันแค่อยากกินของอร่อยๆ แล้วก็ชอบการแข่งขันด้วย คำตอบที่เรียบง่าย แต่แฝงด้วยความมุ่งมั่นทำให้ลุงสมชายถึงกับหรี่ตามองโงกุนอย่างพิจารณา ไอ้หนุ่มนี่ไม่ธรรมดา ลุงพึมพำกับตัวเอง แม้จะไม่มีพลังต่อสู้แบบปีศาจแต่การทำอาหารก็เป็นศาสตร์ที่ต้องฝึกฝน โงกุนขอให้ลุงสมชายสอนพื้นฐานการทำผัดไทย ลุงสมชายถอนหายใจเฮือกใหญ่ เอาเถอะ ในเมื่อแกกล้าจะลองก็จะลองสอนให้ การฝึกเริ่มต้นขึ้น โงกุนพยายามใช้ความเร็วระดับซูเปอร์ไซย่าหั่นผัก แต่มันกลับกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่เท่ากัน หรือไม่ก็กระเด็นกระดอนไปทั่ว เขากุมหัวด้วยความงนงง ทำไมมันยากกว่าฝึกวิชาของท่านไคโออีกนะ ลุงสมชายสอนโงกุนเรื่องความสมดุลของรสชาติ การควบคุมไฟ และที่สำคัญคือ ใจที่ใส่ลงไปในอาหาร โงกุนตั้งใจฟังทุกคำสอน แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด ในที่สุดวันแข่งขันรอบแรกก็มาถึง โจทย์คือเมนูเรียกน้ำย่อยสร้างสรรค์ ฟ้าใสโชว์ฝีมือการทำกระทงทองไส้หมูหวานรสเลิศ ประดับด้วยดอกไม้กินหญ้าสวยงามราวงานศิลปะ ทุกคนปรบมือเกรียวกราว ถึงคิวโงกุน เขานำเสนอข้าวเกรียบปากหม้อพลังคลื่นเต่าที่หน้าตาดูประหลาดไปบ้าง เพราะเขาเผลอใช้พลังคีลงไปในแป้งเล็กน้อย ด้วยความเร็วเกินมนุษย์ เขานึ่งและห่อไส้หมูได้อย่างรวดเร็ว จานของเขาดูไม่สวยงามเท่าฟ้าใส แต่เมื่อกรรมการชิม ทุกคนก็ต้องเบิกตากว้าง นี่มันข้าวเกรียบปากหม้อที่ให้ความสดชื่นและพละกำลัง หนึ่งในกรรมการอุทาน รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างไหลเวียนในร่างกาย แม้จะถูกวิจารณ์เรื่องความสวยงาม แต่ข้าวเกรียบปากหม้อของโงกุนก็ได้รับคะแนนสูงอย่างน่าประหลาดทำให้เขาผ่านเข้ารอบไปด้วยความฉิวเฉียด ฝาใสจ้องมองโงกุนด้วยแววตาไม่พอใจ พลังงานบ้าบออะไรกัน มันต้องมีเทคนิคสิ เธอกล่าวอย่างไม่พอใจ การแข่งขันระหว่างไซย่าผู้หิวโหย กับเชฟสาวผู้มุ่งมั่นได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังแล้ว รอบที่สองของศึกชิงจ้าวยุทธจักร โจทย์คราวนี้คือ ต้มยำกุ้งมหาเทพ ซึ่งต้องแสดงถึงความสมดุลของ5รสชาติหลัก เปรี้ยว เค็ม เผ็ด หวาน และมัน โงกุนเริ่มรู้สึกถึงความยากลำบากที่แท้จริง เขาลองใส่เครื่องเทศเยอะๆ เพื่อให้มีพลัง แต่มันกลับกลายเป็นรสชาติที่จัดจ้านเกินไปจนกินไม่ได้ อึก เผ็ดจนพลังหมดเลย เขาสะอึกสะอื้น อาหารไม่ใช่แค่พลังงานนะโงกุน ลุงสมชายกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าเดิม มันคือการปรุงด้วยความเข้าใจ ด้วยความตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้แก่ผู้กิน ทุกส่วนประกอบมีความหมาย เปรียบเหมือนชีวิตเราที่ต้องมีสุข มีทุกข์ มีสมดุล โงกุนครุ่นคิดกับคำพูดของลุง เขานั่งอยู่ริมคลอง มองดูเรือแล่นผ่าน ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางวัดวาอารามที่เงียบสงบ ด้วยความสงสัย โงกุนตัดสินใจเดินเข้าไปในวัดแห่งหนึ่งที่เขาเห็นอยู่ลิบๆ บรรยากาศภายในวัดสงบเย็น กลิ่นธูปหอมฟุ้ง ผู้คนนั่งสมาธิอย่างสงบ โงกุนนั่งลงเลียนแบบพวกเขา และในความเงียบนั้นเอง เขาก็เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การทำลายล้าง แต่คือการสร้างสรรค์ การรักษาสมดุล และการมอบความสุขให้ผู้อื่น คีย์ของฉันมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าแค่ปล่อยพลังต่อสู้ โงกุนรำพึง เขานึกถึงลุงสมชายที่ใช้ตะหลิวอย่างช้าๆ แต่เปี่ยมด้วยพลังควบคุมไฟ เขานึกถึงฟ้าใสที่บรรจงจัดจานอย่างประณีต นั่นไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือจิตวิญญาณ เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนวิธีการใช้พลัง ไม่ใช่เพื่อเพิ่มความเร็วหรือพลังดิบ แต่เพื่อเพิ่มความละเอียด ความแม่นยำในการปรุง และที่สำคัญคือ ใจที่จะส่งผ่านรสชาติอันลึกซึ้ง ในที่สุดวันตัดสินรอบสุดท้ายก็มาถึง โจทย์คือสุดยอดผัดไทยที่จะต้องสะท้อนถึงแก่นแท้ของอาหารไทย ฟ้าใสปรากฏตัวพร้อมกับวัตถุดิบพรีเมียมและอุปกรณ์ทำครัวล้ำสมัย เธอเริ่มผัดเส้นอย่างรวดเร็ว จัดจานด้วยความบรรจง ใช้ซอสสูตรลับที่คิดค้นขึ้นเอง กลิ่นหอมฟุ้งดึงดูดความสนใจจากผู้ชมและกรรมการ แต่โงกุนเขามาพร้อมกับรอยยิ้มที่มั่นใจ เขาหยิบตะหลิวที่ลุงสมชายมอบให้ เขานำพลังคีที่ฝึกฝนมาใหม่ บังคับเปลวไฟใต้กระทะให้ร้อนแรงสม่ำเสมอในระดับที่พอเหมาะพอเจาะ ด้วยความเร็วที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า เขาสับกระเทียม คลุกเคล้าเส้นกับซอสโฮมเมดที่ปรับสูตรตามคำแนะนำของลุงสมชาย แต่ที่พิเศษคือใจที่เขาใส่ลงไปในทุกขั้นตอน เขาผัดด้วยความรัก ความเคารพต่อวัตถุดิบ และความปรารถนาที่จะมอบความสุขให้แก่ผู้กิน จานผัดไทยของโงกุนวางลงตรงหน้ากรรมการ มันอาจจะดูเรียบง่าย แต่มีออร่าบางอย่างแผ่ออกมา เมื่อกรรมการตักชิม ทุกคนก็ต้องหลับตาพริม นี่มันรสชาติแห่งความทรงจำหนึ่งในกรรมการอุทาน เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ดมัน ครบถ้วนอย่างลงตัว และสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่ผู้ปรุงมอบให้ ผัดไทยของฟ้าใสอร่อยเลิศ แต่ของโงกุนนั้นมันเข้าถึงจิตวิญญาณ เสียงปรบมือดังสนั่น โงกุนได้รับตำแหน่งเจ้ายุทธจักรแห่งสตรีทฟู้ดแห่งกรุง